แม่นยำเท้าสู่เท้านะครับไม่เร่งที่จะโยน สุรีเอาแล้วครับแม่จะหยอดให้กับพิสุชาวนะครับ
เรียกว่านักเตะไทยนี่ แม้ว่าในช่วงไทยลีกนี่จะแยกย้ายกันไปเล่นคนละสโมสรครับแต่เวลามารวมทีมนี่มาเล่นเข้าขากันเลยทีเดียวครับ
นิวซีแลนด์ตอนนี้พยายามจะเปิดเกมลุยขึ้นมาทางด้านขวา เดวิดมาริแกน มาริแกนเปิดไปวัดดวงได้เสียมาโกสินทร์ทุบออกมาได้ โกสินทร์ให้มาตอนนี้มาอยู่ที่ดัสกร เล่นสั้นอย่างเดียวครับ ไม่เล่นยาว สุรี ณัฐพงษ์ หยอดมาให้กับรังสรรค์ยังได้อยู่รังสรรค์โอ้ย เจอกับทางเจเรมี่คริสตี้ครับ เปลี่ยนตัวอีกแล้วตอนนี้ เจเรมี่บ็อกกี้นะครับหมายเลขสิบหกออกจะหมายเลขสิบห้าคริสเจมส์ครับลงมาเล่นแทน
อืมนี่เปลี่ยนเอากองกลางนะครับลงไปแทนกองหน้าครับ
เล่นอยู่ในลีกควีนแลนด์นะครับคริสเจมส์กับแทมเปเล่ยูไนเต็ด มาริแกนครับเปิดขึ้นมา จังหวะนี้เชนสเมลโดนประกบเปิดขึ้นไปก็ไม่มีอะไร ก็ดูท่าทางนี่นิวซีแลนด์เหมือนกับจะหมดพิษสงไปแล้วนะครับ
ครับ
หมดแรงหรือหมดพิษสง
อ่า สงสัยไม่ได้กินน้ำกีวีหรือเปล่า ต่อการถ่ายทอดสดครั้งนี้ครับก็ต้องขอบคุณสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนสยามกีฬาทีวีทีวีเพื่อคนรักกีฬาและก็ ที โอ ที นะครับที่ทำให้มีการถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับในสัปดาห์หน้า เราจะมีการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
โดยในวันเสาร์นะครับ จะถ่ายคู่ระหว่างชลบุรี เอฟ ซี กับบางกอกกลาสสองทีมนำนะครับของตารางเลยมีอยู่เจ็ดแต้มเท่ากันเด๊ะเลยนะครับ
ครับ
เท่ากับจ่าฝูงเมืองทองยูไนเต็ด ใครชนะก็มีโอกาสที่จะลุ้นขึ้นไปเป็นตำแหน่งจ่าฝูงได้ เปิดมาให้กับธีรศิลป์ครับ จังหวะนี้ธีรศิลป์ดึงรอเพื่อนอยู่ แม่เพื่อนยังไม่มาให้มาที่รังสรรค์ สายรังสรรค์ยังครับต้องปล่อยให้ดัสกรนี่ลงมาก่อนเดี๋ยวล้ำหน้า เอามาที่ดัสกรอีกครั้งหนึ่งดึงช้าครับณัฐพงศ์ ไหลเข้าไปสุชาวสุชาวหาจังหวะเองได้หรือเปล่าสุชาวแม่ ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ นิวซีแลนด์จะโต้กลับติดสุรัตน์แต่ยังได้อยู่ทีมบราวน์ ออกบอลมาทางด้านซ้ายเอาละครับตอนนี้ โรนี่ลอชเชส มาที่ทีมบราวน์อีกครั้งหนึ่ง คืนกลับไปครับให้ลอชเชส เปิดเข้ามาคราวนี้โกสิทธิ์รับสบาย เกมยังไม่ดีขึ้นนะครับนิวซีแลนด์
ครับ ก็ถือว่าไทยนี่แนวรับนี่ยังทำหน้าที่ได้ดีครับ แล้วก็อย่างช่วยกัน ไล่แล้วก็ pressing บอลนะครับ ทำให้นิวซีแลนด์นั้นเล่นได้ยาก เรียกว่าเจอกันเมื่อเก้าปีก่อนนี่ไทยเอาชนะนิวซีแลนด์มาได้จากการดวลจุดโทษนะครับสี่ประตูต่อสามหลังจากที่เสมอกันในเวลาสองประตูต่อสอง ในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพที่กรุงเทพเนี่ยครับ
ดูฟอร์มของนิวซีแลนด์แล้ว <coughs> เขาต้องเจอกับทีมอันดับที่ห้าของเอเชียนะครับ
น่า
น่าจะลำบากเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผม
ในขณะที่ของไทยเรานี่โอ้โหตกรอบฟุตบอลโลกในรอบยี่สิบทีมนะครับ เราแข่งในบอลโลกในกลุ่ม บี นะครับมีพวกญี่ปุ่นโอมานบาเรนนะครับ ปรากฏว่าเราแพ้ แข่งหกนัดนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงห้านัด ยิงได้ห้าเสียสิบสี่ประตูนะครับ เอาณัฐพงษ์สมณะ ลงไปนั่งตะคิวรับประทานหรือเปล่าครับ หรือว่าเจ็บน่าจะเจ็บนะครับดูจากลักษณะแล้วเจ็บ ธนพัฒน์ณท่าเรือครับ มาแล้ว
เป็นนักเตะจากเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดครับคนนี้
ย้ายมาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ ปีที่แล้วนี่แทบจะเรียกว่าเป็นปีดับของเขาเลย
ครับ
ติดเรียนครับที่มอกรุงเทพไม่สามารถที่จะเล่นได้ ได้เล่นลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ ติดทีมชาติครั้งสุดท้ายเนี่ย ยังทันยุคคาร์ลอสนิดนึงครับคาร์ลอสโรเบโตมาแทนปีเตอร์วิท ซ้อมแค่สองอาทิตย์ครับแล้วก็โดน ตัดออกจากทีม
ครับ
วันนี้กลับมาใหม่แล้วครับ
ก็ต้องดูว่าจะมีการปรับยังไงครับเพราะว่าธนพัฒน์นี่ก็เป็นกองกลางนะครับ
ทีมชาติไทยขอเปลี่ยนตัวให้ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบห้า ธนพัฒน์ ณ ท่าเรือเข้าแทนผู้เล่นหมายเลข สาม ณัฐพงษ์ สมณะ
ธนพัฒน์นี่จะไปยืนตรงกลางครับแล้วดึงเอาลังสรรค์วชโชคนี่มายืนเป็นทางแบ็กซ้ายแทนครับ
ก็เป็นกองกลางตัวตัดเกมครับธนพัฒน์ ดูเห็นเห็นทรงผมโกศินทร์นะ